ปล่อยกันมาแล้วครับสำหรับตัวอย่างหนังซูเปอร์ฮีโร่ลูกรักของค่าย Sony Pictures ฉบับรีบูท Spider-Man Homecoming หลังจากกลับมาสู่อ้อมอกของ Marvel Studios ครึ่งหนึ่งแล้วใน Captain America Civil War ทาง Marvel Studios และ Sony Pictures ก็ไม่รีรอครับ ที่จะส่งหนังเดี่ยวเรื่องใหม่ไฉไลกว่าเดิมของไอ้แมงมุมวัยละอ่อน มาปล้นเงินแฟนๆ อย่างพวกเรา คราวนี้ Spidey ยังไม่ใช่นักศึกษาหรือมนุษย์เงินเดือนแต่อย่างใด เป็น Spidey เวอร์ชั่นวัยรุ่น high school สุดเกรียน ที่ใกล้เคียงกับบุคลิกตามฉบับ comic ที่สุดครับ วันนี้กับผมเจอรี่ ST จะมานั่งแกะตัวอย่างแบบละเอียดยิบ frame by frame ว่ามี Easter egg หรืออะไรเจ๋งๆ ที่คุณอาจจะพลาดไปบ้าง และก็เพื่อความสมบูรณ์ของเนื้อหา อาจจะมีสปอยบ้างบางจุดนะครับ เริ่มกันที่ฉากเปิดเลยครับ เปิดตัวอย่างด้วยวิวทิวทัศน์ยามราตรีของย่านควีนส์แต่อะเปิดมาไม่กี่ช็อตก็โชว์ของแล้วนะครับ ในเฟรมนี้ครับ เป็นอาวุธที่ทำขึ้นจากเทคโนโลยีของพวกชิทาวรีจากเหตุการณ์ใน The Avengers อย่างแน่นอนเลยครับ หลายๆ คนเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ประดิษฐ์ขึ้นโดยฟิเนียสเมสันหรือที่รู้จักกันในฉายาทิงเกอร์วิศวกรจอมชั่วที่คอยประดิษฐ์อาวุธให้กับเหล่าจอมวายร้าย ซึ่งเขาก็คอนเฟิร์มกันแล้วว่า คนที่จะมารับบทก็คือไมเคิลเชอร์นัสพ่อตุ้ยนุ้ยจากซีรีส์ Orange is the New Black แล้วก็มาที่ช็อตเปิดตัวของพ่อหนุ่ม Underoos ของเรานะครับ หลายๆ คนอาจจะเห็นฉากนี้เป็นแค่ฉากกวนตีนธรรมดาทั่วไป แต่หารู้ไหมว่าฉากนี้ครับเป็นการอ้างอิงมาจากฉากใน Ultimate Spider-Man ครับ ซึ่งพวกโจรกำลังใส่หน้ากากเหล่า Avengers เวอร์ชันแรกที่แจ็คเคอร์บี้วาดอีกด้วยครับ แม่ขโมยตัวตนกันชัดๆ ชุดของ Spidey ในเรื่องนี้เป็นชุดฉบับ original ครับ ที่เป็นรุ่นอัปเกรดจากตัวที่ Stark ส่งให้เขาตอน Civil War โปรดิวเซอร์เควินไฟกี้บอกว่าชุดตัวนี้จะทำได้หลายอย่างมากเลยครับ โดยที่ปีเตอร์เองเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ฟังก์ชันที่เห็นกันชัดๆเลย นอกจากจะมีเครื่องพ่นใยและก็เครื่องยิงโฮโลแกรมแล้ว ก็คือ Web Wings หรือปีกร่อนนั่นเองครับ ปรากฏครั้งแรกใน Comics The Amazing Spider-Man Volume 1 ฉบับแรกเมื่อปี 1963 นู่น นอกจากฟังก์ชันต่างๆ แล้วตัวชุดเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าทำมาจากอะไรนะฮะ แต่ดูท่าแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเส้นใยที่มีความทนทานน้อยกว่าเกราะของ Iron Man แต่ดูยืดหยุ่นเหมือนเกราะไวเบรเนียมของ Black Panther พอดูจากที่โดนทุ่มใส่รถบัสแล้วเนี่ย ก็ยังดูโอเคดีนี่ และคนที่ทุ่มก็เป็นตัวละครวายร้ายจาก comics ที่มีชื่อว่า Shocker หรือ Herman Schultz ที่รับบทโดยโบคีมวูดไบน์นักแสดงผิวสีสุดเทพจากซีรีส์ฟาโกในช็อตนี้นะครับ เราก็จะเห็นถุงมือ Shockwave ที่เป็นอาวุธประจำตัวของ Shocker เลย และด้านซ้ายก็คือดอนนัลด์ กลอเวอร์ครับ นักแสดงหนุ่มจากซีรีส์ Community ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะมารับบทเป็นตัวร้ายตัวเป้งหรือเปล่า เพราะไม่มีใครบอกเบื้องหลังของตัวละครนี้เลย แต่ที่รู้แน่ ๆ เลยก็คือ พวกนี้เป็นลูกสมุนของ The Vulture ครับ The Vulture เป็นตัวละครวายร้ายตัวแรก ๆ ของ Spider-Man เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า The Vulture เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man ฉบับที่ 2 ปี 1963 มีชื่อว่า Adrian Toomes ใน comics นะครับ ชุดเขาเป็นขนนกนะ แต่ตัวของ Michael Keaton เนี่ย เป็นตัวที่มีชุดเกราะที่ใช้เทคโนโลยีจากพวกชิทารี แต่ถ้าทำเป็นแบบนั้นเนี่ย ผมว่าก็คงคล้ายกับ ไม่พูดดีกว่า <laughs> ตอนแรก Michael Keaton ปฏิเสธข่าวลือที่เขาจะมาเล่นในเรื่องนี้นะครับ แต่ไงไปไปมามามาโผล่เป็นวายร้ายได้ละเนี่ย นี่เท่ากับว่า Michael Keaton เนี่ยเล่นหนังฮีโร่ครบทั้งสองค่ายแล้วนะครับ
How much do you weigh?
About 108, I think.
You weigh a little more than 108.
Oh, really?
Let's go.
หมดกันไปแล้วสำหรับเรื่องร้ายๆนะครับ ตอนนี้เรามาดูมุมมุ้งมิ้งของปีเตอร์พาร์เกอร์กันบ้างดีกว่า พ่อหนุ่มที่นั่งข้างปีเตอร์ก็คือเน็ตลีชซึ่งรับบทโดยเจคอบบาทาลัน ใน comics ตัวละครเน็ตลีชเนี่ยทำงานที่สำนักพิมพ์ The Daily Bugle ครับ ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นตัวร้ายที่มีชื่อว่า Hobgoblin ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉบับหนังจะพาตัวละครนี้ไปในทิศทางไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆ เขาเป็นเพื่อนสนิทคนแรกที่รู้ว่าปีเตอร์เป็น spider-man
No, I'm not. I'm not. This is just a costume. This is. You're on the ceiling.
และท่าทางทั้งสองเนี่ยจะสนิทกันมาก ก็เลยน่าจะเป็นการเอาตัวละครกังเคลีเพื่อนสนิทของ Spider-Man ในจักรวาลของ Miles Morales ซึ่งมีหน้าตาคล้ายกับเน็ตในฉบับนี้เนี่ยมาผสมกันครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ใช้กังเคลีไปเลย และก่อนที่ปีเตอร์จะมี MJ หรือเกวนนะฮะ หารู้ไหมว่ารักแรกของเขาเนี่ยก็คือลิสอาร์แลนครับผม ที่ในเรื่องนี้รับบทโดยลอร่าแฮร์ริเออร์ซึ่งรักนี้พองโตครั้งแรกใน comics Amazing Fantasy ฉบับที่ 15 และนี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่เราได้เห็นลิสบนจอเงิน ดูเหมือนว่าในตัวอย่างปีเตอร์และเน็ตดูจะสนใจเธอเป็นพิเศษ แต่ตัวละครที่สำคัญไม่แพ้ตัวอื่นเลยก็คือมิเชลครับ รับบทโดย ZENDAYA และสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้อาจจะนับว่าเป็นสปอยสำหรับใครหลายๆคน ฉะนั้นก็อุดหูไว้สัก10วินะฮะ หลายๆสำนักต่างคาดคะเนกันว่าตัวละครมิเชลเนี่ยเป็นเพียงแค่ชื่อแฝงของชื่อที่แท้จริง ซึ่งก็คือแมรี่เจนวัตสันนั่นเองฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันแต่อย่างใด และชื่อมิเชลก็อาจจะเป็นชื่อ roommate ของปีเตอร์ในฉบับ comics ก็เป็นได้ คนที่อาจจะมองข้ามกันไปคือเบ็ตตี้แบรนด์ครับ ที่รับบทโดยแองโกรีไรส์จาก The Nice Guys ยังจำสาวแว่นใน Spider-Man ภาคแรกกันได้ไหมครับ คนนั้นแหละครับ ตัวละครนี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Amazing Spider-Man ไม่กี่เดือนหลังจากที่ลิสเดบิวต์ไปใน Amazing Fantasy ส่วนตัวแอบเชียร์ Angourie Rice มาก เพราะปลื้มการแสดงของน้องเขามาตั้งแต่ The Nice Guy แล้วฮะ อีกคนหนึ่งที่มาให้เห็นกันแวบๆก็คือตัวละครของโทนี่เรโวโลลีที่ผมคาดไปว่าน่าจะเป็นแฟลชทอมสันแฟนของลิสในอนาคตครับ ก็มาดูกันครับว่าในหนังจริงที่ทายกันไปไว้เนี่ยจะถูกไหม ต้องบอกเลยครับว่า cast วัยรุ่นกลุ่มนี้ดูดีมากเลยทีเดียว ตอนนี้ผมได้แต่ตั้งตารอว่าแก๊งนี้จะสร้างรอยยิ้มให้ผมได้มากกว่าฉบับก่อนๆหรือเปล่า มาถึงฉากตัวพ่อกันบ้างครับ ฉากนี้น่าจะเป็นฉากหลังจากที่โทนี่ให้ชุดตัวใหม่กับปีเตอร์แล้ว เขาบอกปีเตอร์ไปตรงๆว่าปีเตอร์เนี่ยยังไม่พร้อมจะเป็นอเวนเจอร์ครับ แต่เขาก็ยังถามหาวิธีและยังดิ้นรนหาทางพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถเป็นหนึ่งใน Avengers ได้ครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นแก่นของเรื่องนี้ โทนี่ดูมีความเอ็นดูปีเตอร์ครับ มีแกล้งทำเป็นเอื้อมไปเปิดประตูรถให้ดูเหมือนจะกอด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแกล้งจริงหรือเปิดจริงอะนะ โทนี่สตาร์กเลยน่าจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้มากพอสมควรครับ แต่ก็คงมาแค่ 10 นาทีอะไรประมาณนี้ พูดถึงตัวละครกันไปเยอะพอแล้วนะครับ ถึงตาสิ่งของกันบ้างดีกว่า ในฉากห้องโถงนี่นะครับ เราก็จะได้เห็นภาพนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง ที่มีความสำคัญกับทีม Avengers อย่างมากติดอยู่บนวอลเปเปอร์ใช่แล้วครับ นั่นคือ Howard Stark พ่อของโทนี่สตาร์กนั่นเอง แค่นั้นแหละครับ และนี่ก็เป็นฉากที่ปีเตอร์เปิดดูคลิปตัวเองใน YouTube ครับ เป็นการบ่งบอกว่าเขาอยากเข้าทีม Avenger มากขนาดไหน และถ้าใครจำได้ ฉากสนามบินใน Civil War สไปดี้ของเราโชว์ความเป็น geek Star Wars ออกมาอย่างเปิดเผยเลยครับ ด้วยการโค่น Giant Man โดยเอาลีลาตอนที่แอดแอดโดน Snow Speeder มัดขาจนล้มหน้าขมำใน Empire Strikes Back มาใช้ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะพาเราไปสำรวจห้องของปีเตอร์ว่าเขาเนี่ย geek แตกขนาดไหน เราก็จะได้เห็นตั้งแต่ Six Pack เอ้ย figure ตัวละคร Star Wars ครบเซต Lego AT-AT และก็ Lego Death Star Oops กลับมาที่โรงเรียนครับ ในห้องเรียนนอกจากเราจะได้เห็นตัวละคร Flash Thompson แล้วเหนือกระดานไปก็จะมีรูป portrait ของสุดยอดนักวิทยาศาสตร์โลกแขวนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นิโคลา เทสลา มารี คูรี และแน่นอนครับบรูซ แบนเนอร์ของเราก็อยู่บนนั้นด้วย หากใครยังไม่รู้นะครับ แบนเนอร์เชี่ยวชาญในนิวเคลียร์ฟิสิกส์และการกลายร่างเป็นยักษ์สีเขียวครับ หลายๆ คนก็อาจจะเห็นฉากนี้เป็นแค่ฉากคุยที่ฐานทัพ Avengers เก๋ๆ แต่ถ้ามองลึกลงไปที่เสื้อของปีเตอร์แล้วเราก็จะได้เห็นเสื้อยืด I lost an electron Are you positive มันสำคัญยังไงนะเหรอ ก็เพราะว่าเสื้อยืดตัวนี้เป็นเสื้อยืดตัวเดียวกันกับที่เปปเปอร์ใส่ใน Iron Man 3 ฉากที่โทนี่ฝันร้าย ซึ่งเราอาจจะตีความได้ว่าปีเตอร์เนี่ยได้ไปค้างที่บ้านโทนี่และยืมเสื้อตัวนี้มาใส่ และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็แสดงว่าสตาร์กเนี่ยเห็นปีเตอร์เป็นเหมือนลูกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
That's not a hug. I'm just grabbing the door for you. All right, kid. Good luck out there.
หลังจากที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ของเราไม่เคยย่างก้าวออกมาจากอาณาเขตนิวยอร์กซิตี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ เรื่องนี้เขาเลยพามาที่วอชิงตันดีซีซะเลย และนี่แหละครับ พระเอกของเราเกาะอยู่บนอนุสาวรีย์ประกาศอิสรภาพของวอชิงตัน ซึ่งผมพนันไว้เลยว่าน่าจะเป็นฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ครับ ถ้าใครดูแล้วเอะใจกับฉากนี้แบบว่า เอ๊ะ เหมือนเคยเห็นฉากนี้ที่ไหนมาก่อน ไม่ได้มีคุณคนเดียวครับ ฉากนี้เป็นฉากคารวะสไปเดอร์แมนภาค 2 ฉากที่สไปดี้พยายามหยุดรถไฟที่เบรกแตก เพราะฝีมือของด็อกเตอร์ออคโตพุส ฉากนี้เหมือน Marvel กำลังจะบอก Sony ว่า กูเล่นใหญ่กว่าโว้ย และมาถึงฉากปิดท้ายที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะฮะ ฉาก Iron Man บินคู่กับ Spider-Man เกราะตัวนี้เนี่ยดูจากรูปทรงแล้วน่าจะเป็น Mark 46 ตัวเดิมจากกัปตันอเมริกา Civil War ไม่แน่นะครับ เราอาจได้เห็นฉากที่ Spidey เนี่ยร่วมสู้กับ Iron Man อีกครั้งก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแกะตัวอย่าง Spider-Man Homecoming เชื่อว่า Easter Egg ในตัวอย่างนี้เนี่ยมีเยอะแยะยุ่งเหยิงเหมือนใยแมงมุมจริงๆ ถ้ามีตรงไหนผิด หรือว่ามีตรงไหนเจอและผมยังไม่เจอ ก็พิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ก่อนจากกันไป ขอฝากทุกคนสนับสนุนพวกเราได้ที่ patreon.com/justdoit ด้วยนะครับ คลิปเจ๋งๆ แบบนี้กำลังรอพวกคุณอยู่ ขอแค่ช่วยกันสนับสนุนคนละนิดคนละหน่อย และทุก Patreon มีความหมายครับ สำหรับวันนี้กับผมเจอรี่ ST ขอลาไปยิงใยไต่ตึกกระทืบโจรก่อนนะครับ สวัสดีครับ